สวัสดีครับผมวันนี้ ผมก็จะพามาชมของเล่นยุค 90 นะครับผม ผมก็ได้ซาเบลสั่งมาจากแอปแอปหนึ่ง มันก็จะแถมหูฟังมาด้วย แล้วก็แถมสายชาร์จ Type C มาให้ด้วยนะครับ กล่องก็จะใส สวยแจ๋วมาก เครื่องเล่น ได้เห็นทั้ง พื้นหลังและพื้นหน้าใส สวยมากครับตัวนี้ ราคาก็ น่าฟังย่อมเยา น่าตอบโจทย์ได้เลยครับผม นี่ปุ่มเล่นฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็มีครบ มีช่องเสียบ หูฟัง 3.5 นะครับผม นี่กำลังจะเปิดหาช่องเปิดอยู่เปิดได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นช่องกด play นะ กดเล่น ตัวนี้ให้ รับรองถ่าน 2A ใส่ได้ 2 ก้อนเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมกำลังจะใส่ Panasonic D ตรงนี้ กำลังใส่เข้าไปใส่ถูกไหมนี่เอาอันนี้ไม่ถูกครับทุกคน ถูกแล้วโอเค <coughs> ต่อไปเราก็จะปิดฝานะครับผม กำลังปิดก่อน มือใหม่อยู่ตอนนี้ เข้าไหมเข้าไม่เข้า เข้าแล้วครับผมเราก็ลองกดเทสดูติดไหมเครื่องหมุนไหม เครื่องทำงานปกตินะครับผม โอเค ลูกกงลูกกิ้ง roller อะไรหมุนปกติ ต่อไปเราก็จะมาลองทดลอง เล่นใส่ม้วนเทปกันนะครับอัน ม้วนเทปตัวนี้ก็จะเป็นผลงานของพี่แจ้นะครับในชุดของขวัญนะครับ <laughs> ชุดนี้มีอยู่12เพลงแล้วกันหน้าละ6เพลง ครับผม งั้นเราก็มาลองกันเลย ครับ ก็ถือว่าทำงานปกติดี ก็ต้องมารอลุ้นอยู่ว่าเสียงจะดี ไหมใสชัดเจ๋วไหม เสียงจะดีไม่ดีนั้น มันอยู่ที่ ม้วนเทปหรือเนื้อเทปเราด้วยว่าเราเก็บไว้ดีหรือไม่ ถ้ามันเสื่อมสภาพหรือมันหย่อนยานก็ตามนั้นแหละครับถ้าฝุ่นเยอะเสียงก็จะออกมาไม่คมชัด ครับผม ก็จะประมาณนั้นนะคนนี่ก็ดูภาพรวม ก็สวยดีครับผมกระทัดรัดเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ แต่ผมขอ